ฟิลิปปินส์ก็โดนนะคะดึงรัฐบาลจีนเขาดึงคนเขากลับนะคะ
ครับ
ทีนี้ทาง ฮิลตันเวิลด์ไวด์นะคะกลุ่มฮิลตันเวิลด์ไวด์นะคะเซ็นสัญญากับทางฮานอยค่ะที่เวียดนามว่าจะสร้างโรงแรมแห่งที่ 2 บนทำเลทองเมืองเก่าเลยค่ะ
อืม
ปลายปีนี้รองรับนักเดินทางนะคะ
ครับสวยงามทีเดียว
ก็ใช่ค่ะ บริษัทหวานเกียม Tourist and Trading นะคะ ก็เซ็นสัญญาตัวนี้เพื่อสร้างโรงแรม ที่จะเป็นโรงแรมที่จะชื่อว่า Hilton Garden Inn แห่งแรกในภูมิภาคของเราค่ะ เอเชียตะวันออกเฉียงใต้ Hilton Garden Inn ฮานอยนะคะ จะสูง 11 ชั้นนะคะ สูงไม่มากนะคะจำนวน 86 ห้อง มีกำหนดเปิดให้บริการในครึ่งหลังปีนี้ด้วยห้องพักราคาปานกลางซึ่งจริงแล้วฮิลตันเนี่ยเป็นกลุ่มโรงแรม
ครับ
ระดับหรูหรานะคะ
หรูหราฮะบ้านเราก็หรูนะครับฮิลตัน
ใช่ค่ะ ทีนี้ราคาปานกลางเนี่ยสำหรับนักเดินทางที่ทั้งเพื่อธุรกิจและการพักผ่อนค่ะ
ครับ
นายแอนดรูว์ คลัฟนะคะรองกรรมการผู้จัดการใหญ่ฝ่ายพัฒนาในตะวันออกกลางและเอเชียแปซิฟิกกล่าวว่า Hilton Garden Inn ฮานอยจะตั้งอยู่ระหว่างถนนเจิ่นฮึนเดา กับถนนฟานจูจิง อยู่ตรงข้ามกับกระทรวงการเงินนะคะกระทรวงการคลังนะคะที่เวียดนามและอยู่ในย่านสถานทูตที่เต็มไปด้วยอาคารเก่าสมัยอาณานิคมฝรั่งเศสนะคะ
ครับ อืม
ไม่ไกลจากทะเลสาบตะวันตกหรือโหเตย กับแหล่งช้อปปิ้งขนาดใหญ่ แล้วก็โรงแรมใหม่นะคะ จะอยู่ตรงนี้เขาจะเรียกว่าเป็นทำเลทองนะคะ แล้วก็
เป็นแลนด์มาร์คของประเทศเขาเลยใช่ไหมครับตรงเนี้ย
ด้วยค่ะ แล้วก็สะดวกสบายในการพักแล้วก็การเดินทางค่ะ
ครับ
ปัจจุบันนะคะ Hilton Worldwide มีโรงแรมเพียงแห่งเดียวในเวียดนามค่ะ ที่เรารู้จักกันคือ Hilton Opera Hanoi นะคะ
ครับ
ซึ่งเปิดมานานแล้วค่ะ ตั้งแต่ปี 2511 41 นะคะ
ครับ
สร้างขึ้นบนอาคารเก่าแก่ติดกับโรงอุปรากรฮานอยหรือฮานอยโอเปร่าเฮาส์นั่นเอง
อืม
ในย่านเมืองเก่าเหมือนกันนะคะ ซึ่ง Hilton Garden Inn เนี่ยจะเป็นแบรนด์จะเป็นแห่งที่ 2 ภายใต้แบรนด์นี้ถัดจากอินเดียค่ะ
ครับ
ที่จะผุดขึ้นแล้วก็จะมีที่มาเลเซียกับจีนด้วยนะคะ กลุ่มฮิลตันก็ระบุไว้ประมาณนี้
อืม